ผมชื่อคังอูจิน ตอนนี้กำลังทำงานออกแบบให้กับบริษัทธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง ในเกาหลีใต้ ผมขอลาออกครับ วันนี้ผมตัดสินใจยื่นจดหมายลาออก ฮะ นายจะลาออกงั้นเหรอเหลวไหลเส้นดี เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีกแล้ว ไสหัวไปซะ เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะส่งเอกสารค่าทำงานล่วงเวลาและค่าชดเชย การเลิกจ้างที่ยังค้างชำระอยู่ ไปให้คุณนะครับ ยังไงก็อย่าลืมตรวจสอบให้ดีๆด้วยล่ะ ถ้าผมเห็นว่าคุณจ่ายไม่ครบแม้แต่วอนเดียว ผมจะไปแจ้งกระทรวงแรงงานทันที เฮ้ย นี่แก ผมขอตัวก่อนนะครับ เอ้ยคังอูจิน ไอเด็กเวรนี่ เอ้ย โอ้ นายพูดแบบนั้นจริงดิ ลาออกง่ายดีแท้ น่าอิจฉาจังเลยเนี่ย แล้วจากนี้ไปนายจะทำอะไรต่อล่ะ วีซ่า Working and Holiday ของฉันได้รับการอนุมัติแล้ว เลยว่าจะบินไปที่ออสเตรเลียนะ ฉันอยากจะไปลองสัมผัสประสบการณ์ดูสักหน่อย เย็นวันนั้น คังอูจิน อย่างนี้ก็แปลว่านายกำลังว่างงานอยู่ใช่ไหม ปาร์ตี้ฉลองการลาออก ถ้านายไม่ว่าอะไร ช่วยไปที่ตึกออดิชั่น Super Actor กับฉันหน่อยได้หรือเปล่า Super Actor ใช่แล้วละมันเป็นรายการวาไรตี้โชว์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ของช่อง SBC น่ะ ตอนแรกฉันแค่สมัครเล่นเฉยๆ แต่ดันผ่านแบบงงๆ พวกเขาจะเริ่มสัมภาษณ์กับออดิชั่นรอบแรก ช่วงเช้าวันมะรืนน่ะ ฉันตื่นเต้นจนตัวสั่นไปหมด ยังไงนายก็ช่วยไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม หืม ได้สิ ไม่มีปัญหา ฉันตอบตกลงคำขอของเพื่อนฉันคิมแดยอง ตอนที่ฉันกำลังเมา และช่วยถือนี่เอาไว้แล้วก็รอตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือบทที่คุณต้องทำการแสดงในวันนี้ครับ อะไรเนี่ย สี่เหลี่ยมสีดำงั้นเหรอ จู่ๆฉันก็ได้รับสคริปต์ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าสคริปต์นี้จะทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นี่คุณไปเรียนการแสดงมาจากไหนเหรอคะ คุณจบจากสาขาศิลปะการแสดงเหรอ หรือว่าเคยไปเรียนที่ต่างประเทศ ไม่ครับ ผมจบจากสาขาการออกแบบจากมหาวิทยาลัยในฮยองกีครับ ผมเรียนการแสดงด้วยตัวเอง เรียนด้วยตัวเองงั้นเหรอ แล้วเมื่อกี้ทำได้ดีขนาดนั้นได้ยังไงกัน นั่นไม่ใช่การแสดงของมือใหม่เลยนะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่ครับ เอาเป็นว่าผมขอตัวก่อนนะ แล้วก็อย่าใส่การแสดงเมื่อกี้ของผมลงในเทปออกอากาศละ ไม่งั้น ผมจะฟ้องคุณ เขาแสดงได้อย่างน่าทึ่งหลังมองสคริปต์แค่แป๊บเดียว แล้วเขาก็อ้างว่าเรียนด้วยตัวเองเนี่ยนะโกหกชัดๆ หมอนั่นเป็นอัจฉริยะแบบไม่ต้องสงสัยเลยละ ในวงการบันเทิงที่ไม่ต่างอะไรจากป่า นี่เขา บางทีก็จะมีปีศาจแบบนั้นโผล่มาให้เห็นเป็นระยะระยะ ตาแม่งเอ๋ยน่าอายชิบหายเลย จู่ๆพวกเขาก็ให้ฉันแสดง ฉันก็เลยแสดง แต่พอมานึกย้อนดูแล้ว รู้สึกกระดากตัวเองจนอยากจะเอาหน้ามุดซุกดินเลยฮะ ยิ่งไปกว่านั้น แล้วไอ้สี่เหลี่ยมสีดำนี่มันคืออะไรกัน วันก่อน โอ้ยรู้สึกหัวจะระเบิดเลยฮะ เมื่อวานดื่มหนักไปหน่อยหรือเปล่านะ แล้วฉันกลับบ้านได้ยังไงเนี่ยจำได้ถึงแค่ตอนไปต่อยกสองเอง ที่แน่ๆคือฉันฟาดประธานหน้ากบนั่น ด้วยจดหมายลาออก คุณประธานผมขอลาออกครับ เอานี่ไปแดกซะ เคโลเคโล และเพื่อเป็นการฉลอง ฉันเลยออกไปดื่มต่อกับเพื่อนๆ หมดขวดเลยว้าย ไม่รู้ละ กลับบ้านก็คือกลับบ้านนั่นละ คิมแดยอง ฮัลโหล มีอะไร โอ้ ทำเสียงอย่างกับคนใกล้ตาย ว่าแต่นายกลับบ้านปลอดภัยดีหรือเปล่า นี่เมื่อคืนเราดื่มกันไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้หัวฉันโล่งไปหมดเลย นายจำไม่ได้จริงดิ พอดื่มกันได้ประมาณ 30 นาที นายก็หายหัวไปเลย สรุปว่านายไปทำอะไรมาล่ะนั่น ถามอย่างนี้คิดว่าฉันจะรู้เหรอ แล้วนายล่ะ โทรมาทำไม อันนั้นก็จำไม่ได้เหมือนกันเหรอ พวกเราตกลงว่าจะไปออดิชั่นรอบคัดเลือกของรายการ Super Actor ด้วยกันไง Super Actor Super Actor เรียลิตี้โชว์ใหม่จาก SBC ซึ่งเป็นเครือข่ายภาคพื้นดินขนาดใหญ่ของเกาหลี และอย่างที่ได้เห็นในชื่อเรียลิตี้โชว์นี้จัดขึ้นเพื่อค้นหาดาวดวงต่อไปของวงการบันเทิง ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสฮิตในโลกออนไลน์ โดยมีผู้สมัครหลายคนตั้งแต่เด็กฝึกจนไปถึงคนธรรมดา ที่กำลังตั้งตารอที่จะแสดงความสามารถของตัวเอง ไหนนายบอกว่าแค่แสดงเป็นงานอดิเรกไง พอมาตอนนี้อยากไปทำเป็นอาชีพจริงๆจังๆแล้วเหรอ เงียบนะ ฉันขอให้นายมาเป็นเพื่อน เพราะเมื่อวานฉันผ่านรอบแรกแล้ว ส่วนพรุ่งนี้เขาจะเริ่มสัมภาษณ์แล้วตัดสินกันน่ะ แดยอง ตัวฉันในวันนี้สูญเสียความทรงจำของเมื่อวานไปแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันคงต้องขอผ่านละนะ ฉันตื่นเต้นเว้ย แค่ไปยืนให้กำลังใจฉันเฉยๆก็ได้ ถ้าจบเรื่องนี้เมื่อไหร่ เดี๋ยวฉันจะพาไปเลี้ยงหมูสามชั้นกับโซจูเลยเอา ตกลงไหม ไม่เอา หนึ่งในกรรมการตัดสินของพรุ่งนี้คือฮงฮเยยอนเลยนะ ฮงฮเยยอนเหรอ วันต่อมาฮงฮเยยอน ฮงฮเยยอน สุดท้ายฉันก็มาจนได้ แต่ฉันจะได้เจอนักแสดงระดับท็อปอย่างเทพีฮงฮเยยอน ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ คนเต็มเลยฮะ เราไปนั่งตรงนู้นกันเถอะ โอ้จิน ฉันตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว ตื่นเต้นอะไรล่ะนั่น นายก็เคยไปแสดงที่ชมรมการละครมาก่อนหน้านี้ แต่ว่า ไม่กี่นาทีต่อมา อูจิน ฉันไม่ไหวแล้ว ข้าศึกโจมตีหนักมากอะ ฮะพูดอะไรของนายเนี่ย รีบไปเข้าห้องน้ำเลยไป เกิดทำพลาดตอนแสดงขึ้นมา เดี๋ยวก็ได้น้ำตาตกทีหลังหรอก ไม่หรอกนะ ถ้าพวกเขาเรียกชื่อฉันเมื่อไหร่ให้รีบติดต่อมาเลยนะ รู้แล้วรู้แล้ว รีบไปซะ ถึงเขาจะตื่นเต้น แต่ก็คงแอบสนุกอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเขาจะกลับมาทัน3 นาทีไหมนะ10 นาทีผ่านไป ชิบหายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมนานจังวะ ถ้าทีมงานเรียกชื่อเขาจะทำยังไง คุณคิมแดยอง คิมจุนโซ และคิมแทจองครับ พวกเขาเรียกตามพยัญชนะเหรอ แต่แดยองยังไม่มาเลย <laughs> ฉันต้องฟังผิดไปแน่ๆเลยจริงไหม คุณคิมแดยอง คิมจุนซู และคิมแทจองครับ ชิบหาย สวยละสิ ฉันคิดว่าไอ้เวรนั่นตกส้วมไปแล้วแง่เลย ขอโทษนะครับ ผมเป็นเพื่อนของคิมแดยองครับ เขาเพิ่งไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ เดี๋ยวผมไปตามเขาให้นะครับ เอ๋ เพื่อนคุณต้องเป็นคนแรกนะครับ เรารอนานไม่ได้แน่ๆ ถ้าเขาไม่รีบมา เขาจะโดนตัดสิทธิ์นะครับ โดนตัดสิทธิ์งั้นเหรอครับ ช่วยให้เวลาพวกเราอีกสักนิดได้ไหมครับ มันน่าเสียดายออก ถ้าต้องมาโดนตัดสิทธิ์เพราะเรื่องแบบนี้ สักครู่นะครับ ครับ ตรงนี้มีปัญหานิดหน่อยนะ โอเคครับ ได้ผลไหมนะ พวกเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรครับ ถ้าคุณคิมแดยองมาถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวทางเราจะช่วยไกด์เขาเอง ตอนนี้ช่วยตามผมมาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ คิมแดยอง หลังจากนี้อย่าลืมขอบคุณฉันด้วยล่ะ การออดิชั่นรอบแรกกำลังถูกบันทึกอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วยรอสักครู่ แล้วทางเราจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เขาบอกให้ฉันมาที่นี่ แต่นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย เอ๋ โอ้โห บ้าไปแล้ว นั่นมันฮงฮเยยอนนี่นา ตัวจริงเธอสวยสุดๆไปเลย คุณเป็นเพื่อนของคิมแดยองใช่ไหมครับ ช่วยถือนี่ไว้ตรงนี้แล้วรอก่อนนะครับ ภารกิจของวันนี้คือการแสดงแบบด้นสด เพราะฉะนั้น นี่คือสคริปต์เขาต้องใช้ประกอบการแสดงครับ ถ้าคุณเบื่อเบื่อจะอ่านรอก็ได้นะครับ อะไรเนี่ย สี่เหลี่ยมสีดำงั้นเหรอ เฮ้ยอ้า พระเจ้าช่วยนี่มันอะไรกัน ฉันอยู่ที่ไหน เมื่อกี้ฉันแตะสี่เหลี่ยมแปลกๆที่อยู่ข้างสคริปต์นั่น อย่าบอกนะว่าฉันโดนดูดเข้ามา นี่ฉันกำลังอยู่ในหนังหรือไง นั่นมัน สคริปต์วรรคหนึ่งชื่อเรื่องไม่ทราบ เกรด F ไม่สามารถค้นหาได้ สคริปต์หน้านี้เป็นสคริปต์ที่ไม่สมบูรณ์ อาจเป็นสคริปต์ที่เสียหายหรือฉากในบทละครเท่านั้น ไม่สามารถทำการอ่านได้ครบ 100% สามารถอ่านได้เพียง 10% โดยประมาณ สคริปต์ที่หายไป หน้าสคริปต์ฉากในบทละคร หน้าของสคริปต์คนเมื่อกี้เอาสคริปต์บางส่วนมาให้ฉันนี่นา เหมือนจะใช้สำหรับการออดิชั่นหรืออะไรสักอย่าง หรือนี่จะเป็นสคริปต์ที่ฉันได้รับมาเมื่อกี้ ตัวเลือกนั้นเหรอ หมายความว่าอย่างไงกัน คุณทำการเลือกข้อ A ชายผู้หวาดกลัว กำลังเตรียมการอ่านบท การเตรียมการเสร็จสิ้น นี่เป็นสคริปต์ที่เสียหาย หรือฉากในบทละครเท่านั้น สามารถแสดงผลได้เพียง 10% เสียงนี่ ขอโทษนะครับ คุณเป็นใครนะมีใครอยู่ในนี้ไหม กำลังเริ่มการอ่าน จู่ๆสถานที่ก็เปลี่ยนไปแล้ว ที่นี่ที่ไหนกัน ภูเขาเหรอ หรือว่านี่จะเป็นความฝัน แต่รู้สึกเหมือนไม่ใช่ฝันเลยฮะ อะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่า นี่คือความจริงนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หนีแล้ว รีบหนีไปเร็วเข้า ฉันต้องหนีไปให้ไกล ห้ามหยุดวิ่งเด็ดขาด แต่ทำไมฉันถึงวิ่งล่ะ เมื่อกี้ยังเป็นแค่พื้นที่สีดำอยู่เลย นี่ ทำไมฉันถึงวิ่งกัน เพราะมีคนกำลังตามฉันมายังไงล่ะ มีคนกำลังตามจะฆ่าฉัน เฮ้ย หยุดวิ่งสักที ไม่นะ เจ็บ เจ็บมาก แต่ทำไมถึงได้เจ็บแบบนี้กัน เพราะแกแท้ๆฉันถึงหิวโซแบบนี้ ไม่นะ อยู่ไว้ห่างจากฉัน ใครก็ได้ช่วยด้วย นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย ขอร้องละช่วยไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ ได้โปรด ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย ฉันร้องขอชีวิต ถ้าฉันไม่ทำฉันต้องตายแน่ๆ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย เลือดไหลแล้วเหรอเนี่ย งั้นฉันรีบจบเรื่องนี้แล้วไปหาพิซซ่ากินดีกว่า <laughs> สิ้นสุดการอ่านของเอชายผู้หวาดกลัว